ร้อยเรื่องไทยแลนด์ ดอกบัวผุด หนึ่งในดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถูกค้นพบในไทยครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2472 ณ อุทยานแห่งชาติเขาศก จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยเมื่อดอกบานเต็มที่ก็จะมีกลีบสีน้ำตาลแดงแซมกระสีขาว ส่วนชั้นในสุดจะมีแผ่นคล้ายจาน และมีปุ่มคล้ายหนามแหลม โดยที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้สุดจะหายาก ก็เพราะว่านอกจากที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้ว ก็จะสามารถพบได้เฉพาะบริเวณภาคใต้ไม่กี่จังหวัดเท่านั้น นอกจากนี้ดอกไม้ดังกล่าวจะบานแค่ปีละครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายน และเมื่อบานแล้วก็จะอยู่ได้เพียงแค่ 4-5 วัน ทำให้ในทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่อุทยานแห่งชาติเขาศกเพื่อรอคอยชมความงามของดอกบัวผุดให้ได้สักครั้งในชีวิต และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์